โอ้ โอ้ โอ้
ชื่อพื้ครับ
เออผมจเรศักดิ์
นามสกุล
เบลสถิตสาวกำนันตำบลหาดใหญ่
ครับผันพื้บ้างวันนี้ปีนี้หาดยายส่งกี่ลำ
ปีนี้ก็ส่งสามประเภท อ่าประเภทผู้อ่าภายในตำบล
ครับ
แล้วก็ประเภทภายในจังหวัด
ครับ
ประเภททั่วไป
สามลำเลยนะ
ครับ
มีชื่อเรืออะไรบ้าง
ก็ประเภทภายในตำบลนะพรพระสุภัต
ครับ
แล้วก็ประเภทอ่าภายในจังหวัดนะเทพศาสธร
อืม
อ่าประเภททั่วไปสิ่งสำราญ
ครับ
ครับ
ประเภทไหนที่มีแต่ฝีพายหาดใหญ่
ก็มีฝีพายหาดใหญ่ทั้งสามประเภทมีคนน้อยอยู่น้องมาช่วยจะตำบล อ่าท่ามะพร้าวเนี้ย
อ๋อ
มีอยู่สี่คน
ซึ่งประเภทที่สู้ทั่วประเทศนั้นใช้หาดใหญ่เปล่า
สายหาดใหญ่แล้วก
ไม่ได้จ้างก็เบอ
็ ไม่ได้จ้างครับ
เอาเองเพเลยนะ
เอาเองไปรวบ
เพราะมีความมั่นใจนะ
ก็เพื่อประเพณีครับ
นี่สอบมากี่วันแล้ววะ
ก็ซ้อมตั้งแต่ก่อนจะไป ชุมพรนู่นนะ
เออ
งานแข่งเรือที่ชุมพร
อ๋อเหลือตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ก็เริ่มปกติแล้วก็ซ้อมอยู่หน้าผาที่หัวเคียนเนี่ยที่หาดใหญ่เนี่ยก็เราจะซ้อมกันเวลาสี่โมงเย็น
ครับ อืม
แล้วก็ลงมาเนี่ยวันที่เก้า
ตุลา
ครับ
โอ้ก็แสดงว่าเป็นเดือนเลยนะตอนมันนะ
วัน ครับก็ก็ก็พยายามทำกันให้ดีที่สุดนะครับ
ซึ่งฝ่ายสนับสนุนหมายบอกแม่บ้าน
อ่าก็มีก็ของหาดใหญ่เนี่ย ก็จะมีได้งบประมาณจากสภาวัฒนธรรม
โอ้
นะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยทางหมู่บ้าน ได้จัดสรรกันคือหมู่ละสองวัน
ครับ
ครับ
ซึ่งจะขอบคุณใครบ้างในการจัดกองเรือทิศหาดใหญ่นี้
ก็ ครับผมก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ทางสภาวัฒนธรรมหาดใหญ่
ครับ
นะครับ แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบล
นายก
ครับนายก
ชื่อเพื่อนายกของตน
นายกกรอภิสิทธิ์
อ่ะอ่าอ๋อไปชื่อไหนโอเค
นะครับ แล้วก็ทางต้อง ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็โดยเฉพาะทางกำนัน
ครับชื่อเพื่อกำนั้น
ก็ กำนันประจวบเรืองสิ้น
โอเค
ซึ่งท่านก็ได้มาดูแลทีมเนี้ย
ครับ
ได้มาดูแลทุกวัน แล้วก็คัดเรืออะไรท่านก็สามารถ ช่วยเหลือ
ขยับ ถึงพินตกตรงจากภาคอีสาน
น้องได้
แคนมาเป่าเจ้าไหลมันมัน สีโซภาษา งานบุญบ้านไทย จำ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